TBC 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 สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพาสมอนาคนะคะ ชื่อเล่นพิมพ์ค่ะ มาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ตอนนี้เรียนคอร์สสักคิ้วอยู่ค่ะ สักคิ้วลายเส้น 6 มิติค่ะ วันแรกที่มาเรียนนะคะ ก็จะรู้สึกว่าไม่รู้สึกเกรงเพราะว่าอาจารย์สอนหรือคุณครูสอนนะคะ เป็นกันเอง ระหว่างการเรียนค่ะ ก็ จะเรียนตั้งแต่การวาดจนถึงการลงแผ่นหนังจริง นี้ได้มีการเรียน พบกับลูกค้าจริงๆอะค่ะ ก็จะรู้สึกตื่นเต้น แต่ว่าจะมีอาจารย์ผู้คุมสอนนะคะคอยแนะนำอยู่ตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกไม่กดดันแล้วก็ไม่ตื่นเต้นค่ะ แต่ก็ยากกว่าแผ่นหนังค่อนข้างเยอะหน่อยๆค่ะ ระหว่างวันนี้ที่ได้เริ่มตั้งแต่รับลูกค้าค่ะ ก็เหมือนภาคสนามจริงอะค่ะ ก็ได้มีการให้ลูกค้ากรอกประวัติ ทั้งหมดของลูกค้าค่ะ ว่ามีประวัติเป็นยังไงบ้าง ผิวหนังเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีประวัติในเรื่องของโรคประจำตัวหรือเปล่า ก็มีการให้ลูกค้าได้ทำก่อนสอบค่ะ แล้วก็ระหว่างการสักคิ้วก็จะมีอุปสรรคหลายอย่างค่ะ คือหนึ่งเลยลูกค้าคิ้วไม่เท่ากัน ความหนาของคิ้วก็ไม่เท่ากันทำให้เรา ต้องปรับคิ้วของลูกค้าค่ะ เพื่อให้มัน smooth ที่สุดหรือสมบูรณ์ที่สุดอะค่ะ แผ่นหนังเรามันจะไม่สะดุดเลย เราจะมองเห็นเส้นอย่างชัดเจน แต่พอเราสักคนจริงอะค่ะ อุปสรรคคือเราไม่สามารถมองเห็นเส้นได้ชัดเจนเหมือนแผ่นหนังทำให้เรารู้สึกว่ามันเท่ากันหรือเปล่า ระหว่างการสักจริงพอลงมีดจริงค่ะ ก็คือพอกรีดไปน้ำหนักมือ เราไม่รู้ว่าน้ำหนักมือเราลงไปหนักขนาดไหน สีติดดีหรือเปล่า แต่พอลงไปแล้วอีกข้างหนึ่งชัด อีกข้างหนึ่งไม่ค่อยชัด ก็เลยประเมินได้ว่า น้ำหนักมือเราอาจจะเบาไปสีก็เลยไม่ชัดค่ะ ผลงานที่ได้หลังจากที่สอบ สักคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เนื่องจากมีอาจารย์ผู้สอนนะคะคอยแนะนำว่า ต้องเก็บงานตรงไหนบ้าง หรือเราจะต้องเติมตรงไหนบ้างเนี่ยค่ะทำให้เรารู้สึกว่า ลูกค้า คิ้วดีขึ้นสวยขึ้นหลังจากที่เราสักคิ้วเสร็จแล้วอะค่ะ อย่างถ้าให้คะแนนก็จะให้อย่างถ้าเต็ม10ก็ 9 ค่ะ แต่ในเรื่องของความมั่นใจก็ จะพยายามทำให้เต็มที่ได้ให้ได้เต็ม10ค่ะ